สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับแม็คเมืองสุรินทร์ก็มาแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ช่องผมก็จะมีแต่ ทำงาน อยากรู้เรื่องงาน ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะตอบว่าตอบไม่ได้ ตอนนี้ก็ พิมพ์ซองครับตั้งซองอยู่ เดี๋ยวก็ อันนี้รอ หาระยะหาน้ำหนักอยู่ครับ ต้องขยับดู เนี่ย ก็ ต้องดูว่ามันได้ระยะเขาไหมตามลูกค้าระยะตามลูกค้าที่เขา อันนี้มานะครับที่เขาให้ตัวอย่างมา แล้วก็ตั้ง ไปเรื่อยๆนะครับ ขยับขึ้นบนอีกนิดนึง ขยับ แล้วก็ได้เลยครับ แต่เช็ดผ้ายาง ผ้ายางมัน มันอันนี้แหละ ต้องเช็ดให้สะอาดจะได้ดูรอยเห็น ดูรูปภาพเห็นเด่นชัด นะครับ ค่อยจอกไปเช็ดไป ให้ มัน สะอาด ไม่สะอาดก็ ดูไม่รู้เรื่อง ผ้ายางนี่ต้องสะอาดนะครับ อ่าแล้วลองดู ลองดูสิจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยว เนี่ยฮะรอลองดูนานละ ไปมาสองใบฮะ ดูระยะดูก่อนครับ ว่ามันได้หรือยังมันตรงหรือยังเอียงหรือเปล่า เอียงซ้ายเอียงขวา ก็รอดูเลยฮะ ตั้งดูลองดู มันตบดีไหมมันอะไรดีไหมนะ นะฮะ แล้วก็ ลองดู เกือบได้แล้ว เหลืออีก ติดหนึ่ง นะฮะ อืม เนี่ยฮะ พอดีมันอยู่ข้างๆกล้องมองไม่เห็นเราต้องขยับ ขยับ ขยับขึ้น ขยับขึ้น ห้ามิล เพื่อให้มันได้ระยะเท่ากับลูกค้า เท่ากับตัวอย่างลูกค้าเลยครับ เพื่อให้มันได้ระยะของเขา ไม่งั้นก็ เขาดาว ถ้าทำไม่ตรงไม่ได้ตามระยะตามตัวอย่างเขาก็ดาว อ่า ได้เช็ดอีกสักรอบหนึ่ง เนี่ย จอกครับ ไปเรื่อยๆ มาเดี๋ยวลองใหม่ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้เรื่อง <coughs> มา นี่ครับ ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเรา ก็จะปล่อยกระดาษมาเลย นั่นนะไว้สองอะ ได้แล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ